จากน้องสาว ถึงพี่ชายที่รักค่ะ ตั้งแต่เล็ก พี่อ๋อมในสายตาอุ๋มคือพี่ชายสายโหดที่ไม่อ่อนหวาน เราสองคนสนิทกันมาก โตมาด้วยกัน เรียนที่เดียวกัน พี่อ๋อมเป็นคนตลกค่ะ ชอบแกล้งน้องเสมอๆ เราทะเลาะกัน ตั้งแต่เล็กจนโต แต่เราก็รักกันมาก ครั้งหนึ่งที่เราต้องห่างกันไกล เพราะว่าอุ๋มต้องไปเรียนต่างประเทศ พี่อ๋อมมาส่งที่สนามบิน พร้อมเตรียมข้าวขนมมาหนึ่งถุง และแอบร้องไห้เงียบๆอยู่คนเดียว พี่อ๋อมคือคนที่รักครอบครัวแบบไม่มีข้อแม้ ตั้งแต่เข้าวงการบันเทิง พี่อ๋อมจะตื่นเต้นทุกครั้งที่ละครได้ออกอากาศ แล้วจะถามทุกครั้งว่าเขาแสดงเป็นยังไง ดีไหม ชอบกันไหม ฉากไหนที่เขาชอบและประทับใจ จบตอนจะถามทันทีว่าได้ดูเขาหรือเปล่า เห็นที่เขาแสดงไหม เมื่อมีโอกาส พี่อ๋อมไม่เคยลืมที่จะพาครอบครัวไปทานข้าว หรือไปเที่ยว แล้วเขาจะมีความสุขมากเวลาที่ครอบครัวมีความสุขกับสิ่งที่เขาทำให้ เขาจะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับครอบครัวเสมอ ทุกครั้งที่อุ๋มมีปัญหาแล้วอุ๋มโทรหา พี่อ๋อมจะมาหาอุ๋มทันที ถ้าไม่ได้ก็จะส่งเพื่อนๆหรือใครก็ตามมาช่วยอุ๋ม และจะคอยโทรถามด้วยความเป็นห่วง พี่อ๋อมช่วยสนับสนุนจนอุ๋มเรียนจบต่างประเทศ แล้วเดินทางไปรับปริญญาด้วยกัน อุ๋มรับรู้ได้ว่าพี่อ๋อมภูมิใจมาก และสิ่งที่พี่อ๋อมหยิบยื่นให้มันทำให้วันนี้อุ๋มมีอาชีพที่มั่นคงที่ครอบครัวห่วงแล้ว พี่อ๋อมจะคอยบอกให้อุ๋มดูแลคุณพ่อคุณแม่ตลอดเวลา แม้ว่าตัวเองจะป่วย ก็ยังเป็นห่วงครอบครัวไม่อยากให้ลำบาก แม้กระทั่งวันนี้ที่พี่อ๋อมเป็นลุงอ๋อมแล้ว ลุงอ๋อมรักหลานมาก จะคอยป้อนข้าว อ่านนิทาน เล่นกับหลานๆ หรือบางครั้งก็จะแกล้งหลานไปด้วย ภาพจำลุงอ๋อมที่หลานๆรับรู้ ไม่ใช่ลุงอ๋อมที่ป่วยเลย แต่เป็นลุงอ๋อมที่ใจดี สนุกสนาน มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ถ้าตอนนี้พี่อ๋อมมองลงมา จะรู้ว่ามีคนที่รักพี่อ๋อมมากมายเหลือเกิน หลายๆคนพูดถึงแต่สิ่งดีๆที่พี่อ๋อมทำ รอยยิ้ม เสียงหัวเราะที่พี่อ๋อมสร้างให้ มันทำให้อุ๋มรู้สึกว่าพี่ชายอุ๋มเท่มากจริงๆ พี่อ๋อมเป็นคนดี เป็นเพื่อนที่ดี เป็นลูกที่ดี เป็นพี่ที่ดี แล้วก็ยังเป็นลุงที่ดีอีกด้วย ในช่วงที่ผ่านมา เราทุกคนในครอบครัวพยายามใช้ชีวิตให้เป็นปกติในทุกวัน ให้เหมือนว่าเวลาไม่ได้กำลังนับถอยหลัง ไม่มีใครรู้ว่าวันนี้จะมาถึงเร็วขนาดนี้ อุ๋มไม่ทันได้บอกลา ถ้าพี่อ๋อมได้ยิน อุ๋มอยากบอกว่า อุ๋มรักพี่อ๋อมมาก ขอบคุณที่พี่อ๋อมดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี วันนี้อุ๋มจะรับช่วงต่อ ให้พี่อ๋อมไม่ต้องห่วงอะไร พี่อ๋อมคือพี่ชายที่ดีที่สุด เท่ที่สุดสำหรับอุ๋ม อุ๋มภูมิใจที่มีพี่ชายคนนี้ ถ้าเลือกได้ อุ๋มอยากให้เราได้มาเป็นพี่น้องกันอีก เติบโตไปด้วยกันจนแก่ จะได้ใช้เวลาร่วมกันไปนานๆ ด้วยรักและคิดถึงตลอดไป You light up my world and I'm sure you will never feel lonely. I would like to thank you for being the one the most important thing in my life. You are fulfillment of my dreams. My love and longing for you will never fade away. Having you by my side makes me happiest woman in the world. And I promise, I will smile to you every day. You are in my heart, no matter where I am, I will always be with you. Thank you for everything and advice you gave me, for everything you taught me, for every moment we spent together, and for everything you've done for me. As you said, now you are part of me, and I will always be close to you. I truly believe that we will meet again and be together in our next life. From your loving wife, Daria. ฉันที่แค่มีสัญญา ดารา
ส ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ เป็นบุตรของนายสุโพและนางอมรถนอมนมาศครับ มีน้องสาวหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือนางวรรณภาชัยเจตสิรินะครับ จบการศึกษานะฮะ มีการศึกษาครับ ประถมครับ โรงเรียนดาราคามครับ มัธยมครับ โรงเรียนสาธิตรามนั่นเอง และระดับปริญญาตรีครับ จากม.กรุงเทพคณะนิเทศศาสตร์ สาขาโฆษณานะครับ และแต่งงานแล้วนะครับ สมรสกับนางดาเรียเชฟรุก เส้นทางในวงการบันเทิงครับ ที่เราได้รู้จักอ๋อมอรรคพันธ์ ณ มาศผ่านหน้าจอโทรทัศน์และตามสื่อต่างๆนะครับ เริ่มต้นด้วยการถ่ายโฆษณา มิวสิกวิดีโอครับ สัมมาอาชีพที่เรียกว่านักแสดงของเพื่อนของผมคนนี้เริ่มต้นจากละครเรื่องรักซ่อนแค้นครับ หลังจากนั้นก็มีละครตามมาอีกหลายเรื่องตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมาครับ มีทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด เรื่อง ผมถึงเคยพูดไปว่านี่น่าจะเป็นอาชีพที่อรรคพันธ์ ณ มาตร์รักมากที่สุดในชีวิต และผมเชื่อว่านอกจากอาชีพนี้จะให้เงินในการดูแลตัวเองและดูแลครอบครัวของอรรคพันธ์ ณ มาตร์แล้ว มันยังให้ชีวิตชีวากับเขาด้วยเช่นกัน ที่ทำให้เขารู้สึกได้ว่าชีวิตนี้คุ้มค่าสำหรับตัวฉันเองและคนรอบๆตัวฉันและเป็นที่รักสำหรับทุกคนนะครับ ส่วนผลงานที่ได้รับความนิยมจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าทุกเรื่องครับ เริ่มต้นในการเป็นพระเอกครั้งแรกก็คือสาวใช้ไทยจิตครับ ตามมาด้วยวันนี้ที่รอคอย อตีตารับรักขอบอากาศ ทวิภพ พระจันทร์ลายพยัคฆ์ เจ้าสาวสลาตันนะครับ และนอกจากนั้นยังเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ครับ ที่ทางครอบครัวของอ๋อมอรรคพันธ์ ณ มาตร์นะครับ ได้มีโอกาสร่วมถวายงานแสดงละครเรื่องรักเร่ร่วมกับพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถครับ และผลงานเรื่องสุดท้ายครับ สัจจะในชุมชนหรือว่าเสือสั่งฟ้าสามที่เราได้รับทราบกันนั่นเองนะครับ รางวัลต่างๆครับที่ทำให้พวกเขารู้สึกได้ว่าเขาเป็นที่รักและได้รับการยอมรับในการประกอบสัมมาอาชีพนักแสดงตลอดชีวิตของคนเรา รางวัลเลียบนาฏราชครับ สาขาศิลปินนักแสดงผู้บำเพ็ญประโยชน์เพื่อสาธารณสุขดีเด่น รางวัลทูตพระพุทธศาสนาประจำวันมาฆบูชา รางวัลหนึ่งปณิธานความดี ถวายราชินีศรีธัญญาอรรคพันธ์ ณ มาตร์ด้วยเถิด กุศลกรรมใดครับที่เป็นคุณงามความดี ซึ่งอ๋อมอรรคพันธ์ ณ มาตร์ได้ทำเอาไว้เมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดครับเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาล ส่งดวงวิญญาณอ๋อมอรรคพันธ์ ณ มาตร์ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเถิดลำดับต่อไปนะครับ ขออนุญาตให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ยืนไว้อาลัยให้แก่ผู้วายชน